ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ก็วันนี้ตอนแรงๆนะครับ มาแอลฮอน้ำนะครับ ว่าน้ำมันจะมีหรือยังนะครับ สรุปแล้วมาวันนี้น้ำมาแล้วครับ ความสนุกกำลังจะมาแล้วครับ นี่นะครับ จากวันสองวันก่อนน้ำแห้งอยู่นะครับ วันนี้น้ำมาหนักเลยนะครับ กำลังดีเลยนะครับ น้ำเมื่อกี้กำลังสวยนะครับ ถ้าให้แนวตกปลากดนะครับ มาได้เลยนะครับน้ำประมาณนี้นะครับ ครับอันนี้ก็บรรยากาศตอนแรงๆนะครับ อันนี้ก็ประมาณหกโมงฝ่ายนะครับเลิกงานแล้วก็มาออกมาหอน้ำนะครับ จากน้ำแห้งไปสองสามติดนะครับ มาครับมาติดตามรับชมด้วยกันนะครับ ครับน้ำน้ำมาใหม่นะครับเดี๋ยวมาลองรุ่นด้วยกันนะครับว่าจะได้บ่ได้นะครับ อันนี้กับบรรยากาศตอนแรงๆนะครับ แดดลมลงตกนะครับบ่ฮ้อนนะครับ แต่ว่าเบิดถ้าค่ำมากันยุงนักนะครับ มาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับหนึ่งแต้มแล้วนะครับ มาแล้วครับหนึ่งแต้มแล้วครับ โทษนะครับทายเป็นช่วงๆนะครับเมื่อค่ำเมื่อคืนนะครับ ครับได้มาหนึ่งหนึ่งแต้มอยู่นะครับ ยังหมดบ่ได้แต้มเพิ่มเลยนะครับ นี่ก็ทุ่มเลยนะครับ เดี๋ยวไอ้สักคำก็ ขยับกลับกันนะครับไปตามมาเช็คหมายนะครับ มา survey ดูนะครับ แต่คิดว่าน้ำมันนักนะครับ ลงไฟก็ซุ่มไฟฉายไม่ได้ชาร์จมานะครับ เดี๋ยวไว้เดี๋ยววันหยุดนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะครับ น้ำขึ้นหนักอยู่นะครับ ครับก็คลิปนี้ ก็ได้หนึ่งแต้มนะครับ อันนี้น่าจะแม่ไข่นะครับ ไปลองเช็คใหม่เล่นๆนะครับตอนแรกคิดว่าหน้ามันแห้งนะครับ แต่หน้ามันมาแล้วนะครับ ก็แจ้งข่าวสารนะครับ หน้ามาแล้วนะครับคลองอำเภออุทัยนะครับ อยุธยานะครับ หน้ามาแล้วนะครับ หน้าเหมาะนะครับ หน้าตกนะครับ แต่ว่าป่า เวลามีน้อยนะครับ ได้มาหนึ่งแต้มอยู่นะครับ เดี๋ยวรอวันหยุดนะครับ เสาร์อาทิตย์นะครับ เต็มที่นะครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนพลัดถิ่นหากินหลังคันด้วยนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเด้อครับ ครับคลิปนี้จบคลิปสั้นๆดีกันนะครับ เป็นคลิปแจ้งข่าวสารหน้าม้าแล้วนะครับ บ๊ายบายครับผม